เล่นกับเทรนด์นี้อยู่นะครับ แต่ว่าช่วงนี้ sideway ในกรอบครับกรอบนี้ครับ จริงๆ ถ้าเกิดใครเล่น time frame เล็กนะครับ มองกรอบนี้ได้นะครับ เล่นในกรอบนี้ชุดหนึ่งนะครับ แล้วก็ชุดหนึ่งเล่นกรอบบนนะครับ ก็แบ่งเป็นสองระยะนะครับ อันนี้เป็นช่วงกลางๆเทรนนะครับ sideway ในกรอบนี้กลยุทธ์นะครับ หาจังหวะเข้าซื้อรับล่างครับนะรับบนตรงนี้ตรงนี้หาจังหวะเข้า short ได้ครับนะแต่ยังไงถ้าเกิด ผ่านตัวเทรนกลางตัวนี้ก็ควรจะ cut แล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ วันนี้ สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ เราก็กลับมาอัปเดตบทวิเคราะห์ค่าเงินหรือ Forex กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ใครที่รับชมกันอยู่ครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดแจ้งเตือนกันเอาไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่ว่าเวลามีคลิปใหม่ บทวิเคราะห์ใหม่จะได้ติดตามกันได้ทันนะครับ ใครที่สนใจเปิดบัญชีซื้อขายค่าเงินกับเรานะครับ ก็สามารถแอดไลน์แอดที่อยู่ด้านล่างหน้าจอกันเข้ามาได้ บนหน้าเมนู ไลน์ครับจะมีหัวข้อสมัครเปิดบัญชีกันอยู่ ก็สามารถกดสมัครเปิดบัญชีกันได้ทันทีนะครับ หรือหากสนใจเข้ามาร่วมพูดคุยแลกเปลี่ยนมุมมองเทคนิคการเทรด บทวิเคราะห์ก็สามารถ กดลิงก์จากรายละเอียดด้านล่างวิดีโอเข้ากลุ่มกันมาได้เลยนะครับ ก็ไม่มีเงื่อนไขหรือค่าใช้จ่ายใดๆนะครับนะ มาเข้าสู่หัวข้อบทวิเคราะห์ของเราในวันนี้ครับ มาเริ่มกันที่ในส่วนของ อี ยู นะครับ อี ยู เดี๋ยวขอเปิดแนวโน้มหลักดูกันสักนิดหนึ่งนะครับ แนวโน้มหลักทิศทางของ อี ยู ยังเป็นแนวโน้มของ Sideway Down นะครับแบบนี้นะครับ ซึ่งคาดว่าจะปรับฐานลงมาแถว หนึ่งจุดหนึ่งหก กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากที่ขึ้นมาทดสอบครับแนวต้านนี้นะครับ แล้วก็ส่งสัญญาณกลับตัวเข้ามานะครับ แล้วก็ราคาไหลลงมาเป็นที่เรียบร้อย แต่ทีนี้ต้องมองครับว่าราคาจะไหลแล้วไหลไหลเลยหรือเปล่านะครับ มันมีสองกรณีครับ คือไหลแล้วไหลเลยนะครับ ก็คือแต่เดี๋ยวต้องรอให้หลุดตัวนี้ก่อนสักนิดหนึ่งนะครับ รับตัวนี้นะ ถ้าหลุดลงมาครับ ไหล อันนี้ไหลยาวครับ ไหลยาว ไหลยาว ไหลแรงนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าราคารับอยู่ครับ อาจจะเป็น sideway ในกรอบนี้ไปก่อนนะครับ นะ ซึ่งถ้าเกิด sideway ในกรอบนี้ครับ มีโอกาสที่ไม่ลง ได้ไหม ได้ครับ นะ อาจจะทดสอบขึ้นมาแล้วทะลุขึ้นมาเลยก็ได้นะครับ อาจจะขึ้นมา หนึ่งจุดสองศูนย์ ก็ได้นะครับ แต่ทีนี้เดี๋ยวต้องติดตามครับ บริเวณนี้ถ้าเกิดติด ตอนนี้ถ้าเกิดดูใน time frame ของ สี่ ชั่วโมงนะครับ ใครที่เล่นแบบ ย่อยนะครับ ภาพย่อยเนี่ยติดแถวนี้ครับนะ ถ้าเกิดว่ากลับตัวลงมาได้เนี่ย อันเนี้ยไหลยาวนะครับ แต่ถ้าเกิดว่ากลับตัวหลุดตัวนี้ขึ้นมานะครับ คือกลับตัวลงมาไม่ได้นะครับ แล้วหลุดขึ้นมา อันเนี้ยมีโอกาสกลับมาทดสอบที่ หนึ่งจุดหนึ่ง หนึ่งเก้า อีกครั้งหนึ่งนะครับ งั้นต้องระวัง สักนิดหนึ่งนะครับ แถวนี้ต้องติดตามครับ แต่ถ้าเกิดว่ากลับตัวลงมาได้ครับ มีโอกาสที่จะวิ่งยาวถึง หนึ่งจุดหนึ่งหก เลยนะครับ มาแบบแบบเนี้ยนะครับนะ อันนี้จะเป็นภาพของ อี ยู ครับผม มาดูในส่วนของ ยู เจ นะครับ ยู เจ ยังให้น้ำหนักเทรนมาเล่นกับเทรนนี้อยู่นะครับ แต่ว่าช่วงนี้ sideway ในกรอบครับ กรอบนี้ครับ จริงๆ ถ้าเกิดใครเล่น time frame เล็กนะครับ มองกรอบนี้ได้นะครับ เล่นในกรอบนี้ ชุดหนึ่งนะครับ แล้วก็อีกชุดหนึ่งเล่นกรอบบนนะครับ ก็แบ่งเป็นสอง สองระยะนะครับ อันนี้เป็นช่วงกลางๆเทรนนะครับ sideway ในกรอบนี้กลยุทธ์นะครับ หาจังหวะเข้าซื้อรับล่างครับนะ รับบนตรงนี้ตรงนี้หาจังหวะเข้า short ได้ครับนะ แต่ยังไงถ้าเกิดผ่านตัวเทรนกลางตัวนี้ก็ควรจะ cut loss ก่อน แล้วเดี๋ยวไปรอรับไปรอ short ข้างบนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็คิดว่าจะเคลื่อนตัวในกรอบนี้ครับนะประมาณนี้ออกไปก่อนนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าหลุดขึ้นบนนะครับ ตอนนี้ผมยังมองเป้าหมายที่หนึ่งหนึ่งสองนะครับนะ ก็ยังให้น้ำหนักไปในทิศทางของ ตอนนี้เป็น sideway นะครับ แต่ภาพรวมคือ sideway up ครับนะมาที่ในส่วนของ จี เจ ครับ จี เจ อย่างที่ผมบอกไว้นะครับ สัญญาณมันเบรกมาตั้งแต่วันก่อนละที่ผมบอกนะครับ ก็อย่างที่บอกว่าไอ้ตัวเนี้ยสัญญาณเนี้ยที่เกิดขึ้นที่เบรกขึ้นมาเนี่ยมันเป็นสัญญาณที่ว่าในตัวมันเองมันเหมือน false breakout ครับนะแต่ว่าในการ false breakout เนี่ยในจังหวะเนี้ยไม่สมควรครับ เพราะมันไม่เคยหลุดเลยนะครับ จึงเป็นสัญญาณที่ผมบอกว่ามีโอกาสครับที่จะ false breakout จังหวะนี้แล้วเดี๋ยวไหลตามมานะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ไหลตามขึ้นมาแล้วครับ ซึ่งมองว่ามัน break trend ตัวนี้แล้วนะครับ มีโอกาสครับมาเล่นกับเทรนนี้ก่อน เทรนนี้ครับ อันนี้ทีนี้ผมมามองใน channel นี้นะครับ ก็อาจจะเป็นการเคลื่อนตัวแบบนี้ครับนะแล้วมีโอกาสที่จะขึ้นยาวครับถึงหนึ่งห้าหกนะครับ แต่สมมติถ้าเกิดว่าไม่หลุดเทรนไม่หลุดเทรนย่อยตัวนี้เลยครับ อันนี้เป็นจริงๆในจังหวะนี้นะครับ ตัวนี้เป็นเทรนของสี่ชั่วโมงนะครับ เป็นเทรนของสี่ชั่วโมงก็เอาไปเล่นกันได้นะครับ ผมมองว่าจะไหลกับเทรนเนี้ยครับ ยาวไปเลยครับหนึ่งห้าหกถ้าไม่หลุดนะ ถ้าไม่หลุดเทรนนี้นะครับ ไหลยาวถึงหนึ่งห้าหกได้เลย ระวังให้ดีนะครับ เพราะว่าเวลาที่ จี เจ วิ่งทีหนึ่งเนี่ยมันวิ่งแรงเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นมีโอกาสครับจังหวะเดียวขึ้นไปเลยครับหนึ่งห้าหกนะ นี่จะเป็นมุมของ จี เจ นะครับ มาดูในส่วนของปอนออสกันบ้างครับ เมื่อสักครู่ จี เจ ผมก็ลืมเปิดภาพใหญ่ให้ดูเนาะเดี๋ยวขอย้อนกลับมาดูภาพใหญ่สักนิดหนึ่งของ จี เจ นะครับ จี เจ เป็นภาพนี้ครับนะเป็นภาพนี้เป็นเทรนหลักที่ยังเป็นขาขึ้นอยู่ แล้วก็ก่อนหน้านี้ราคามัน sideway ในกรอบครับ กรอบนี้ลงมาพักฐานครับ ตอนนี้เบรกแล้วครับนะทำไมผมถึงให้น้ำหนักที่หนึ่งห้าหกนะแต่ทีนี้เบรกแล้วจะวิ่งเลยแบบนี้ หรือพักก่อนแบบนี้ แล้วค่อยวิ่ง อ่ะ นี่คือสมมติฐานที่ผมมองสำหรับ จี เจ เอาไว้นะครับซึ่งถ้าไม่หลุดในตัวเทรนสีเหลืองตัวนี้แน่นอนครับมันจะวิ่งแบบนี้ครับ แต่ถ้ามันหลุดออกมาครับติดสีฟ้าตรงนี้นะครับใน channel ตรงนี้นะครับแล้วหลุดออกมาอันนี้สันนิษฐานว่าจะ sideway up ขึ้นไปครับ แล้วก็อาจจะหลุดกระชากขึ้นจังหวะหนึ่งก็ได้ครับเนี่ยแบบนี้หรืออาจจะขึ้นมาแล้วก็พักลงมาลึกได้ไหมได้ครับ เนี่ยเห็นไหม มันก็แบบไม่เป๊ะๆเสมอไปครับนะแล้วก็ sideway กลับมาเบรกต่อนะครับนี่จะเป็นมุมของ จี เจ ครับ มากันในส่วนของ ปอนออสนะครับปอนออสเดี๋ยวเปิดภาพใหญ่สักนิดหนึ่งนะครับภาพใหญ่เทรนยังเป็นทิศทางของขาขึ้นครับ อันนี้ที่เรามองกันไว้นะครับซึ่งก่อนหน้านี้ราคาพักขาลงมาลึกเลยครับ นะพักลงมาลึก แต่ว่าเทรนยังเป็นทิศทางขาขึ้นอยู่ทีนี้ในการขึ้นตรงนี้ ก่อนหน้านี้ผมมองว่าเอ้ยจะติดตรงนี้หรือเปล่าแล้วพักลงมานะครับแบบนี้ติดแล้วพักแบบนี้แล้วค่อยไปทีนี้ไปเลยครับมันไปเลยนะจบจากเทรนตัวนี้ครับมันไปเลยนะครับเพราะนั้นมาเปิดภาพสี่ชั่วโมงดูกันสักนิดหนึ่งนะครับหลังจากที่ไปเลยผมก็ตั้งเทรนตัวนี้ขึ้นมานะครับก็เล่นเทรนตัวนี้ครับเพราะนั้นการไปตรงนี้มีโอกาสครับหนึ่งเก้าศูนย์ครับ นะ หนึ่งจุดเก้าศูนย์ มีโอกาสไหลไปเรื่อยๆครับถึงหนึ่งเก้าศูนย์ตราบใดที่ยังเล่นอยู่ในเทรนนี้นะครับแล้วเดี๋ยวขึ้นไปถ้ามันขึ้นไปแล้วมันหลุดมันตัดแถวนี้ก็อาจจะมีโอกาสกลับกลับตัวพักฐานลงมาตรงนี้ได้นะครับนี่จะเป็นมุมของปอนออสนะครับยังให้น้ำหนักไปในทิศทางของขาขึ้นครับ มาดูที่ออสนิวซีแลนด์ครับ อย่างที่ผมบอกครับว่าราคามันกดลงมาเป็นทิศทางขาลงอยู่นะครับแต่ให้ระวังภาพ week สักนิดหนึ่งนะครับอาจจะลงลึกๆแรงๆแล้วกระชากสวนกลับมาเลยนะครับทีนี้ผมตอนนี้ผมดูอยู่ว่าราคาเล่นกับเทรนตัวนี้ครับสีเหลืองที่ผม mark เอาไว้นะครับเพราะนั้นใช้เทรนตัวนี้ครับในการ follow ลงไปได้เรื่อยๆนะครับนะแต่ถ้าเกิดราคาเบรกกลับขึ้นมานะครับอันนี้ต้องถอยก่อนนะครับเพราะราคาอาจจะยกตัวขึ้นมาปรับตรงนี้ได้นะครับแต่ว่ายังไงซะการยกตัวกลับมาแล้วจะกลับลงมาตอนไหนก็ต้องไปมองภาพย่อยอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าอาจ rebound แล้ว rebound แล้วกลับมาเล่นต่อไหมหรือ rebound แล้วพักแล้วไปกลับมาเลยนะครับเพราะว่าเวลาที่เทรนใหญ่มันวิ่งนะครับเทรน week มันวิ่งเนี่ยมันวิ่งน่ากลัวสำหรับออสนิวนะครับดูครับ เห็นไหมเวลามันลงมันก็ลงอย่างเดียวครับแต่เวลามันขึ้นนี่มันขึ้นแรงนะครับเพราะนั้นเราจะต้องสังเกตพฤติกรรมของแต่ละตัวด้วยนะครับว่าเวลามันวิ่งมันวิ่งแบบไหนนะครับเพราะนั้นรับตรงนี้น่าติดตามน่าสนใจครับระยะยังขาดอยู่สักประมาณ หนึ่งพัน จุดนะครับ ลงมาถ้ากระชากลงมาแรงๆแล้วถูกซื้อกลับแรงๆเนี่ยมีโอกาสครับทำ V shape กลับขึ้นมาเลยได้ครับให้ระวังสักนิดหนึ่งสำหรับออสนิวซีแลนด์นะครับมากันที่ในส่วนของ อี เอ็น นะครับ Euro New Zealand ครับ Euro New Zealand เนี่ยตอนนี้ผมมองอยู่กำลังมองอยู่ว่าราคาจะเล่นกรอบไหนนะครับซึ่งตอนนี้จากที่ดูเนี่ยน่าจะเกาะเทรนนี้ลงมาครับ นะแต่ว่าราคาก็ยังเป็นเทรนด์เป็นทิศทางของขาลงอยู่นะครับ แล้วก็มีโอกาสที่จะลงยาวด้วยนะครับถ้าเกิดว่าใครจำได้ติดตามช่องกันมานะครับในภาพวีคตัวนี้นะครับที่ผมพูดถึงเอาไว้นะครับ ในเรื่องของการเบรกนะครับในเรื่องของการเบรกตรงนี้ซึ่งตรงนี้เบรกมาอีกครั้งหนึ่งเหมือนกันนะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะไหลยาวด้วยเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นให้เทรนด์ของ ตัวนี้เอาไว้นะครับให้ติดตามตัวนี้แล้วกัน นะครับ ติดตามตัวนี้ครับ ในกรอบนี้นะครับถ้ายันกรอบนี้อยู่นะครับมีโอกาสครับที่จะแบบ เล่นในกรอบนี้แล้วก็ไหลลงมาเรื่อยๆครับแล้วทะลุกรอบล่างเมื่อไหร่นะครับอันนี้มีโอกาสวิ่งแรงนะครับแต่ตอนนี้ราคายังไม่ทะลุกรอบล่างอาจจะมีการพักแถวเนี้ย อยู่สักระยะหนึ่งนะครับแต่ถ้าเกิดว่าหลุดลงนะครับอันนั้นให้ตามให้ follow มีโอกาสที่จะวิ่งแรงได้นะครับนี่ก็จะเป็นมุมสำหรับค่าเงินของเราในวันนี้นะครับใครชอบบทวิเคราะห์ของเราก็อย่าลืมครับกดติดตามกด subscribe กดแจ้งเตือนกันเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อที่ว่าเวลามีคลิปใหม่บทวิเคราะห์ใหม่จะได้ติดตามกันได้ทันนะครับใครที่สนใจเปิดบัญชีซื้อขายค่าเงินกับเราครับก็สามารถแอดไลน์แอดที่อยู่ด้านล่างหน้าจอกันเข้ามาได้นะครับบนหน้าเมนูไลน์จะมีหัวข้อสมัครเปิดบัญชีกันอยู่ครับก็สามารถกดสมัครเปิดบัญชีกันได้ทันทีนะครับหรือหากสนใจเข้ามาร่วมพูดคุยแลกเปลี่ยนมุมมองเทคนิคการเทรดบทวิเคราะห์ก็สามารถกดลิงก์เข้ากลุ่มกันเข้ามาได้ครับโดยที่ลิงก์เข้ากลุ่มอยู่ด้านล่างวิดีโอแล้วนะครับก็ไม่มีเงื่อนไขหรือค่าใช้จ่ายใดๆนะ แล้วก็ ใครที่รับชมนะครับติดตามกันอยู่ก็วันนี้ก็คงจะฝากไว้เท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่ในบทวิเคราะห์หน้าใครรับชมผ่านทาง YouTube ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าใครที่อยู่ในกลุ่มเดี๋ยวไปอัปเดตเพิ่มเติมกันในกลุ่มได้ครับสนใจตรงไหนสงสัยตรงไหนสอบถามกันได้นะครับขอบคุณครับ